ใจเย็นอาคนคนคนี่ยไปปนคนน่นะคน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 อันนี้เขาเอ้นนี่ก็อันนี้เขาเอ้นีกเล็กสกเล็กสกเลือดสกตับสกตับสกเล็กเมนูเมนูสิงโตเลัดเล่า้ตบเลยตบตับตหมนี่นตับ จุมนี้ก่อนเออนี่บอกจิมครับอกสุดความเดียวนึ่งย้ำเลี้ยวสุดเจมสเลี้วตับเน้นเน้นะน้อยมึงสองเชือกฟางหางตรงพต้องรั้มข้อไปถ้าสียดายน่ข้อหมดเนาะคนมักอันนี้เ็ตอันนี้เลยเนาะขมตายเบาเรื่องฮะออดีว่าเก็ตลงนองคุณเนาะเ่าน้กินไรเข้าเนาะเราต้องนเจียวเราต้องกินเสี้ยวมเนี่ยาา ด้วัาทำป่านี้ฮะกินโจอ่ะเนอะทำป่านเรื่อยอะ